ร้อนขนาดไหนท่านผู้ชมที่เคารพ
ค่ะ
เอาเป็นว่าเมื่อวานนี้ 4 เมษายน ไปดูตารางเถอะอุณหภูมิเฉพาะที่สถานีตรวจวัดแต่คาดว่านอกเหนือจากสถานีมันมีร้อนกว่านี้
ใช่ค่ะ
ภาคเหนือ
เมื่อวาน ร้อนสูงสุดอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะคะ 42.7 องศาค่ะตามมาด้วยอำเภอเมืองหนองบัวลำพูภาคอีสาน 41.7 องศา อำเภอเมืองกาญจนบุรีภาคกลางก็ 41.5 องศานะคะ
แล้ว
เมื่อวานร้อนจัดจริงๆที่เหลือนี่ก็เฉียดจะแตะ 40 องศาค่ะ
โอ้โห
กรุงเทพปริมณฑลเมื่อวานที่อำเภอคลองหลวงปทุมธานี 39.5
ดูจากตัวเลขนี้ก็ร้อนกว่าที่แล้วมาของปีนี้
ใช่ค่ะ
เนี่ย ร้อนที่สุด มากกว่าที่แล้วมาของปีนี้ วันนี้จะเป็นยังไง 5 เมษาแม้สภาจะพิปรายกันเสร็จแล้วก็ตามทีเถอะ ถ้าเราดูจากที่เคยคาดการมา กรมอุตุคาดการวันนี้สูงที่สุดเท่าที่เคยคาดการเพราะมี 43
ใช่ค่ะภาคเหนือสูงสุดได้ 43 องศา อีสานสูงสุดได้ 41 ภาคกลางสูงสุดได้ 42 ภาคตะวันออกสูงสุด 40 องศา ภาคใต้กรุงเทพปริมณฑลสูงสุดได้ 39 นะคะ
แค่อ่านก็เหนื่อยแล้ว
วันนี้ร้อนมาก
คำแนะนำจากกรมอุตุคือ
ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดหลีกเลี่ยงการทำงานหรือการประกอบกิจกรรมในที่โล่งแจ้งเป็นระยะเวลานาน
ท่านผู้ชม
ค่ะ
ไฟพีค2วันติดต่อกันเดี๋ยวก็จะมีข้อมูลวันต่อๆมาพี่เชื่อว่ามันจะพีคเรื่อยๆวันที่1เราแจ้งไปใช่ไหมว่าพีค
ใช่ ค่ะ ตอน 3 ทุ่มค่ะ 33,340 เมกะวัตต์
วันถัดมา
2 เมษาก็ทุบสถิติอีกนะคะตอน 2 ทุ่ม 51 นาที 33,827 เมกะวัตต์ค่ะ
เรียกว่า2วันติดต่อกัน
ไฟพีค
แล้วปีนี้เนี่ยพีคมาแล้ว4รอบนะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยดูตัวเลขจะเห็นเลย ท่านผู้ชมดูไฟพีคดูไฟพีค มันต้องคิดผันมาเป็นเงินในกระเป๋าทันที
<laughs>
ก็เกิดการใช้ไฟมากขนาดนี้ ค่าไฟมันก็ต้องเพิ่ม
ค่ะ
ก็แบ่งกันไป เดี๋ยวบิลค่าไฟมาก็จะรู้ ท่านผู้ชม ไฟพีคแล้วจะพีคกลางคืนด้วยนะ
ใช่
เปิดแอร์
ค่ะ
ชาร์จรถไฟฟ้าอีกส่วนหนึ่งใช่ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ